สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้งตัวพ่วงข้างเข้ากับ รถ Honda msx 125 ครับตัวนี้ แล้วเราจะมาดูจุดยึดติดตั้งกันครับ จุดแรกที่ใช้ในการยึดติดตั้งของเราก็จะ ทำการ เข้าไปล็อกน็อตกับตัวโครงสร้างของตัวรถมอเตอร์ไซค์ด้านในครับแล้วก็เราก็จะเจาะเฟรมตัวนี้ออกมาครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมเข้ากับตัวพ่วงข้างครับจุดที่ 1จุดที่ 2เข้ากับขาตั้งครับถอดขาตั้งเดิมของตัวรถมอเตอร์ไซค์ออกแล้วก็เชื่อมเข้ากับตัวพ่วงข้างครับ จุดที่ 3 ก็จะเป็นตัวท้ายครับผม มันจะมีรูน็อตอยู่ข้างในครับแล้วก็ เชื่อมเหล็กออกมาเป็นรูแล้วก็ทำการเชื่อมเข้ากับตัวโครงตัวพ่วงข้างครับผม ตัวนี้ติดตั้งง่ายครับผมใช้เวลาติดตั้งประมาณ2ชั่วโมงตัวนี้ ขี่ดีมากเลยครับรุ่นนี้ รถแรงมากเลย ตอนนี้ช่างกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับทาสีเก็บรายละเอียดที่เราทำการเชื่อมเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยววิธีการติดตั้งเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม
โอเคครับผมขั้นตอนแรกในการติดตั้ง เราจะนำเหล็กชุดติดตั้งเข้ามายึดน็อตเข้ากับตัวโครงสร้างของตัวถังรถมอเตอร์ไซค์ครับผม โดยจะเป็นน็อตเบอร์ 12 อยู่ข้างในครับผม เราจะทำการยึดน็อตแล้วก็เจาะเฟรมของตัวรถมอเตอร์ไซค์ออกมาครับ ในส่วนแรก ทีนี้ส่วนที่ 2 จะเป็นตัวท้ายของมอเตอร์ไซค์ครับ เราจะนำเหล็ก มาทำเป็นชุดติดตั้งครับผมนะครับ เราจะนำเหล็กมาตัดพับแล้วก็เจาะรูแบบนี้ครับผม ทีนี้พอเจาะรูเสร็จปุ๊บเราก็ จะนำมาประกอบไว้กับตัวท้ายของมอเตอร์ไซค์ครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการทาสีก่อนแบบนี้ครับผม ทาสีเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบยึดน็อตไว้ก่อนเลยครับ มายึดน็อตไว้กับตัวรูน็อตเดิมของท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ รูน็อตนี้จะเป็นรูน็อตสำหรับยึด เบาะของมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็ทำการใช้น็อตเบอร์ 12 แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมในส่วนท้าย ทีนี้อีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นส่วนของขาตั้งมอเตอร์ไซค์ครับ ตรงนี้เราจะทำการถอดขาตั้งเดิมของตัวรถมอเตอร์ไซค์ออกครับ เพื่อที่เราจะใช้รูที่ยึดน็อตขาตั้งครับ เป็นรูสำหรับยึดน็อต ชุดติดตั้ง ระหว่างตัวพ่วงข้างเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตอนนี้ถอดออกเลยครับผมขาตั้งไม่ได้ใช้ครับ ขาตั้งตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 14 ครับ เราใช้ประแจเบอร์ 14 หมุนออกได้เลยครับตรงนี้ โอเคครับผมในส่วนของขาตั้งก็จะประมาณนี้ครับผมทีนี้ในส่วนของตัวพ่วงข้างครับ เราก็นำพ่วงข้างมาทำการ ตั้งระดับ โดยเราจะใช้แม่แรง2ตัวครับผม ในการตั้งระดับเป็นแม่แรงตั้งไว้ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายครับตอนนี้ปรับระดับธรรมดาครับผมตรงนี้ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งที่เราได้ทำการประกอบไว้กับตัวรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตอนต้นครับผมนำมาทำการเชื่อมเข้ากับโครงของตัวรถพ่วงข้างครับผม เบื้องต้นเราก็จะทำการเชื่อมแท็กไว้เป็นจุดเฉยๆครับยังไม่ได้เชื่อมเต็ม ทีนี้ในส่วนด้านท้ายเราก็จะนำเหล็กแบนธรรมดาครับผมมาเจาะแล้วก็มาดัด ให้เป็น ได้ประมาณ60องศาครับ เพื่อที่จะนำมาทำการล็อกน็อตไว้กับ ชุดเหล็กชุดติดตั้งที่เราทำการ ล็อกไว้กับตัวท้ายของรถมอเตอร์ไซค์เมื่อตอนต้นครับผม เหล็กตรงนี้จะเป็นเหล็กแบนตัด1นิ้วครึ่งครับผมความหนาจะอยู่ที่ประมาณ6มิลครับ ทีนี้เมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จแล้วเราก็เอาน็อตเบอร์17ครับผม มาทำการล็อกไว้กับ เหล็กที่เราทำการประกอบไว้กับตัวท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ครับ ใช้น็อตเบอร์17ล็อกไว้เลยครับ เมื่อล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งครับผมเชื่อมเข้ากับตัวโครงของตัวรถพ่วงข้างได้เลยครับ เหมือนเดิมครับเชื่อมไว้เป็นจุดเฉยๆครับยังไม่ได้เชื่อมเต็มครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมเต็มทีหลังครับ นี่ครับด้านท้ายก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ในส่วนขาตั้งเราจะนำเหล็กแบนตัด1นิ้วครึ่งครับความหนาประมาณ4มิลเหมือนเดิมครับผม มาทำการเชื่อม เป็นเหล็กชุดติดตั้งครับ ตัวนี้เป็นเหล็กชุดติดตั้งสำหรับในส่วนของขาตั้งมอเตอร์ไซค์ครับผม โอเคเชื่อมเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็นำเหล็กชุดติดตั้งที่เราทำการเชื่อมเมื่อกี้ครับผม มาทำการล็อกน็อตเข้ากับรูของขาตั้งที่เราทำการถอดเมื่อตอนต้นคลิปครับผม ตรงนี้เราใช้น็อตเบอร์17ครับในการล็อก เสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งเข้ากับตัวโครงของตัวรถพ่วงข้างได้เลยครับผม ทีนี้ในส่วนด้านหน้าครับผมเราจะนำเหล็กอีกชิ้นหนึ่งครับผมมาทำการเชื่อมดามให้เกิดความแข็งแรงแบบนี้ครับ ครับด้านหน้าด้านท้ายก็เหมือนกันครับ การติดตั้งของเราเราใช้เหล็กแบน1นิ้วครึ่งหนา4มิลทั้งหมดเลยครับตัวนี้ เราก็มาตัด ให้ได้รูปได้ระดับตามที่เราต้องการเลยครับผม โอเคครับผมเมื่อทำการ เชื่อมประกอบเสร็จทุกจุดแล้วเราก็ทำการเชื่อมเต็มเลยครับ เชื่อมเต็มทุกจุดเลยครับที่เราทำการเชื่อมประกอบไว้เมื่อตอนต้น ตรงนี้เพื่อความแข็งแรงเราต้องเชื่อมทั้งข้างบนทั้งข้างล่างครับผมตรงนี้ เชื่อมให้เต็มเลย ลวดเชื่อมที่เราใช้ก็จะเป็นลวดเชื่อมไฟฟ้าธรรมดาครับขนาด 2.6 มิลธรรมดาครับตัวนี้ เป็นยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปครับผมหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างครับผม ส่วนไฟที่เราปรับในการเชื่อมครับเนื่องจากตู้เชื่อมของเราจะเป็นตู้เชื่อมขนาดเล็กครับเราสั่งซื้อราคาไม่ถึงพันครับเป็นตู้เชื่อมขนาดเล็ก เราปรับไฟไปที่ระดับแรงสุดเลยครับตรงนี้ ปรับไฟที่แรงสุดเลยครับผมไม่ต้องกลัวทะลุครับเพราะว่าเหล็กที่เราใช้เป็นเหล็กหนาครับผมเชื่อมง่ายครับ ตรงนี้เราใช้เศษใบตัดไฟเบอร์ที่เราเหลือใช้แล้วครับผมมาทำการบังไว้ ไม่ให้ความร้อนโดน cover ของรถมอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยว อาจจะเกิดอาการไหม้ได้ครับ เราสามารถเชื่อมเดินแนวได้เลยนะครับผมลากยาวได้เลย ไม่ต้องกลัวทะลุครับผม เหมือนเดิมครับผมเชื่อมทางข้างบนข้างล่างครับ ตรงนี้เพื่อความแข็งแรง ในส่วนของขาตั้งตรงนี้เราต้องมุดเข้าไปเชื่อมเลยครับผม มุดลงไปใต้ท้องรถพ่วงข้างเลยครับแล้วก็ทำการเชื่อมให้แน่นครับผม โอเคครับผม การเชื่อมก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วในการติดตั้งครับผมทีนี้เราก็ เคาะขี้สแลกเก็บรายละเอียดครับผมแล้วก็ล็อกนั้นให้แน่น เพื่อที่จะไปทาสีแล้วก็ไปใช้งานได้เลยครับผมตอนนี้ ติดตั้งง่ายๆครับผม เพื่อนๆท่านไหนมีคำแนะนำอะไรดีๆสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เผื่อผมจะได้นำมาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดอีกครั้งหนึ่งครับผม ในส่วนของการถ่ายทำในการพากย์เสียงในการติดตั้งหรือว่าทุกๆส่วนเลยครับผมเพื่อนๆสามารถแนะนำดีๆเข้ามาได้เลยนะครับผม เพื่อที่จะได้การ พัฒนาต่อยอดออกไปอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผม ขั้นตอนการติดตั้งตัวพ่วงข้างเข้ากับรถ msx ก็จะประมาณนี้ครับผม หากเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมคอมเมนต์คำแนะนำดีๆให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไปพัฒนาต่อไปครับผม ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ